อุตุเตือน ฝนแรง ตกแช่อีก 2 วัน 2 คืน พายุกำลังแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 8 มิถุนายน 2566 คลิปนี้ยังคงต้องติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทย และต้องลุ้นฝนตกหนักถึงหนักมากที่จะเกิดขึ้นแบบ 2 วัน 2 คืนติดๆ หลังจากนั้นจะเกิดเหตุปัจจัยใดเข้ามาเสริม ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองแบบต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงกลางเดือนเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ดีมีแนวโน้มว่าบางพื้นที่อาจมีฝนลดลง ซึ่งจะเป็นจากสาเหตุใด และพื้นที่ใดยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยมีฝนตกหนักมาก ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมา ดันทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงมากขึ้น พัดเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย จึงส่งผลทำให้วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าลมระดับบนที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยตอนกลางจะมีกำลังอ่อนลง จึงอาจส่งผลทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศจะมีฝนน้อยมากกว่าพื้นที่อื่นๆ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่อง จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนโดยตามโมเดลยังเห็นเป็นพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมาก กระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันออก ซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ จันทบุรี และตราด โดยในบางพื้นที่มีฝนตกกันแบบข้ามวันข้ามคืน ต้องเฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือกับฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ นอกจากนี้จากแผนที่กราฟิกยังแสดงพื้นที่สีเหลืองในบริเวณประเทศไทยของเราซึ่งพื้นที่ดังกล่าวอาจเสี่ยงต่อฝนตกหนักคาดว่าจะกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองบัวลำพูขอนแก่นสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการชลบุรีระยองเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตและกระบี่ ส่วนบริเวณพื้นที่ที่เป็นสีขาวอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่งรวมทั้งในบริเวณภาคใต้ตอนล่างที่จะมีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆตามโมเดลคาดว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนบริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณประเทศไทยตอนบน อยู่ในบริเวณภาคกลางที่ 36 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส ความเร็วลมของลมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในฝั่งรับลมมรสุม ส่วนบริเวณตอนบนความเร็วลมลดน้อยลงไปตามลำดับค่ะในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเมียนมาจะเริ่มเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนแต่ยังคงส่งผลทำให้เกิดร่องมรสุมพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงต่อเนื่องพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเข้าหาร่องมรสุม ส่วนลมระดับบนที่ 5,500 เมตรที่นำพาเมฆฝนยังคงมีกำลังอ่อนแต่อย่างไรก็ดีบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากอิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังแรงเป็นปัจจัยหลักโดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงเช้าเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคซึ่งจะมีลักษณะอากาศเป็นเช่นนี้ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2566 โดยเมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงดังกล่าวหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเมียนมาได้เคลื่อนตัวขึ้นไปและสลายตัวในบริเวณตอนบนของประเทศเมียนมาจึงส่งผลทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวขึ้นไปพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศเมียนมาสปป.ลาวตอนบนและประเทศเวียดนามตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียแต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยจะมีกำลังอ่อนลงเล็กน้อยส่งผลทำให้มีกำลังปานกลางถึงแรงด้วยการเหนี่ยวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามลักษณะอากาศดังกล่าวจึงส่งผลทำให้บางพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเรามีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งอย่างต่อเนื่องเนื่องจากปัจจัยหลักคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามซึ่งจะปกคลุมต่อเนื่องแบบนี้จนถึงวันที่ 17 มิถุนายน นั่นก็หมายความว่าในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองแบบต่อเนื่องยาวๆจนถึงวันที่ 17 มิถุนายนกันเลยทีเดียว จากนั้นขอพาทุกท่านไปสังเกตพายุที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ ที่ได้ชื่อว่ากูโซ วันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วและจะไม่เคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์พร้อมทั้งไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยเลยเนื่องจากพายุลูกนี้มีทิศทางการเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางบริเวณชายฝั่งประเทศญี่ปุ่น และจะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือโดยไม่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศใดเลยจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบถึงแนวโน้มของพายุที่หลายฝ่ายต่างจับตารวมถึงแนวโน้มลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรา โดยยังมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งแบบต่อเนื่องยาวๆจนถึงกลางเดือนนี้นอกจากนี้ต้องเฝ้าระวังและจับตาในช่วงฝนทิ้งช่วงเอาไว้ด้วยนะคะโดยพ่อแม่พี่น้องหลายท่านก็สอบถามมาว่าถ้าหว่านข้าวเพื่อรอฝนจะดีไหมแอดมินขอแจ้งเลยว่าปีนี้มีฝนน้อยกว่าปีที่แล้วค่อนข้างมากหากทำการเพาะปลูกแบบรอฝนเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการทำให้ผลผลิตเจริญงอกงามจนออกดอกออกผลได้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจึงควรตระเตรียมหาพื้นที่กักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ ในช่วงที่อาจมีฝนทิ้งช่วงเอาไว้ด้วยนะคะส่วนในพื้นที่ใดที่มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักโดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมถึงเขตชุมชนในช่วงนี้เฝ้าระวังอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากซึ่งอาจส่งผลสร้างความเสียหายได้นอกจากนี้ควรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองเนื่องจากถนนมักลื่นและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ